One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาเที่ยวที่สวนสาธารณะนะคะ ชื่อว่า Seoul Forest นะคะ ตอนนี้คนเยอะมากนะคะ ทุกที่เลย ต้นนี้ก็เป็นต้นอ่าแปะก๊วยนะคะ ต้นแปะก๊วยก็ กำลังผลิ ใบ ตัวนี้ก็คือสวนสาธารณะตรงนี้อยู่ในโซลเลยนะคะ รถติดมากค่ะ กว่าจะเข้ามาได้ แค่สองร้อยเมตรนะคะ เข้ามาหาที่จอดรถไม่มีเลยนะคะ ก็คือรอ เขาไม่ให้เราเข้าก็จะให้เรารออยู่ข้างนอกก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะคะวันนี้ เห็นซากุระไหมคะ นู่นซากุระอยู่ตรงนู้น สวยมาก คนก็เยอะมากเช่นกันนะคะ คนมหาศาล เนี่ยนะคะ คนก็จะหาอ่ามานั่งปิกนิกกันนะคะ ใต้อ่าต้นซากุระนะคะ เหมือนใน หนังการ์ตูนญี่ปุ่นค่ะ ชินจัง วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ เพราะไม่มีแดดเลยนะคะ คนเยอะมากเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ ข้างในก็จะเป็นอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ซากุระ คนก็รอถ่ายรูปเยอะมากนะคะ วันนี้แดดไม่มีนะคะ ก็จะถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเนาะ น่าเสียดาย อุตส่าห์ ต่อแถวรอเข้าที่จอดรถตั้งนาน ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปที่อื่นกัน เพราะว่าตอนนี้คนเยอะเหลือเกิน เนี่ยค่ะก็จะมีปิกนิกนะคะ มีน้องหมาด้วยนะคะเห็น แล้วก็สาวๆ โอปป้านะคะ โอปป้า แล้วก็สาวๆเกาหลีนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ อืม สวยมากเลยนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะวันนี้ เพราะคนมันเยอะนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะอ่า ถ่ายตรงไหนบ้างนะคะ เพราะคนเยอะมากเลยนะคะ และส่วนมากก็จะมาเป็นแบบคู่ๆนะคะ ตรงนั้นน่าจะมีไฮไลท์อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าเห็นเขาต่อแถวยาวเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าจะเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งก็ว่าได้ เฮ้ย อิจฉา มีคู่รัก เฮ้ย กัน น่ารัก <laughs>
줄과 줄, <laughs> 사진
อืม
줄 줄.
เนี่ยนะคะ ต่อแถวถ่ายรูปกัน <laughs> อ่า ข้างหลังนะคะ จะเป็นวิวที่มีต้นซากุระนะคะ ถ้าเกิดเราขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะคะ ก็จะได้รูปที่สวยนะคะ ก็เป็นจุดไฮไลท์นะคะ จุดหนึ่ง ใหญ่มากนะคะ ที่นี่ใหญ่ แล้วก็เข้าฟรีนะคะ ค่ะ คนมหาศาลเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ข้างในก็ อ่า มีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นหน้าซากุระนะคะ คนก็จะนิยม อ่า มาถ่ายรูปกับซากุระมากกว่านะคะ แต่ทุกที่ก็สวยนะคะอาจจะมานะคะ อาจจะมามาเจออาจจะมานะคะ ออกกำลังกายบรรยากาศดีมาก แต่เสียทีที่ เอ่อ ไม่มีแดดนะคะ พอไม่มีแดดแล้วเราก็จะถ่ายรูปไม่สวยเนาะนี่นะคะวิว
천백.
เนี่ยนะคะ ก็เต็มสนามก็จะมานั่งปิกนิกกันอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาของมาจากที่บ้านนะคะ แล้วก็มานั่งปิกนิกกันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะข้างในไม่มีที่ขายนะคะ เตรียมมา แล้วเจอพอดกดอีกแล้วนะคะ ดอกซากุระสวยมากเลย แต่อันนี้คือเริ่มร่วงแล้วนะคะ คือบานเต็มที่แล้วนะคะ สังเกตได้จากกลีบข้างล่างเนาะ ขาวๆนี่คือกลีบดอกซากุระนะคะ เนี่ยนะคะ เสียดายที่มันไม่มีอ่าไม่มีแดดนะคะวันนี้ เดี๋ยวฝนก็ตกนะคะเพราะฝนตกแล้วกลีบ กลีบซากุระมันก็จะร่วงนะคะ แล้วมันก็จะผลิใบออกมานะคะตอนนี้
로고 로고 없는 게 적응이 안 돼요, 원래. 어, 적응이 안 돼. 보통 뭐 없어.
โรแมนติกนะคะ ดินแดนแห่งความโรแมนติก ทุกคนก็จะมาเป็นคู่ๆเราถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาโผล่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ คือค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่จนไม่รู้ว่าจะเดินไปที่ไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นสนนะคะ ที่เหมือนอยู่ในเกาะนามินะคะ คนก็จะ นิยมมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ ว่ามันจะเป็นต้นเรียงยังไง เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นช่องๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ช่องใครช่องมันนะคะ สวยนะคะ เนี่ยนะคะ นอกจากว่า อ่าพอซากุระนะคะ พอซากุระหน้าซากุระหมดไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าทิวลิปนะคะ ตอนนี้กำลังจะบานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้าของทิวลิปนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ ก็คือจะมีหลากหลายสีเนาะตรงนู้น คนเยอะมากนะคะ ทุกที่ นี่ค่ะ มีแค่คนในประเทศเขานะคะ ก็คือเยอะมากๆนะคะ สวยมากนะคะ หลากหลายสีนะคะ คนมหาศาล นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีสองสีนะคะ ในดอกเดียวนะคะ เห็นไหมคะ สวยเนาะ มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีอ่าสวนกระบองเพชรนะคะ ข้างในก็จะมี อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ก็ไม่ถือว่าร้อนมากนะคะ สวยมาก เป็นเรือนกระจกค่ะ นี่นะคะ เต่า ใหญ่มากนะคะ เต่ายักษ์ แต่อยู่ตัวเดียวนะคะ น่าจะเหงาน่าดู ข้างในก็จะมีสัตว์น้ำนะคะ มีปลาแล้วก็มีแมลงอย่างเงี้ยนะคะ มีปลา ปลา นี่ มีน้ำตกนะคะ ได้ยินเสียงเป็นเสียงน้ำตกนะคะ นิ่งมากเลยนะคะ ไม่ขยับเลย ค่ะและนี่นะคะคือบรรยากาศ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของที่นี่นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่เนอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เราจะพาเดินไปตรงไหนบ้างคนมันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ อากาศไม่ค่อยดีนะคะ มัน ไม่มีแดดแล้วก็ ถ่ายภาพมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยนะคะ ก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะขอปิดคลิปไปเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวดูว่าเราจะพาไปที่ไหนเนาะงั้นวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย